สวัสดีจ้าเด็กๆนะคะ วันนี้มาพบกับ Kru Noon อีกแล้วนะคะ ทุกวันศุกร์นะคะ เราจะมีกิจกรรมสอนการทำงานบ้านนั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ศุกร์นี้คือศุกร์แรกเลยนะคะ Kru Noon จะสอนการทำงานบ้าน ง่ายๆก่อนเลยอันแรกนะคะ คือการล้างจานนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าการล้างจานต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างหนึ่งนะคะ เราจะต้องมีฟองน้ำเจ้าฟองน้ำอันนี้นะคะ เอาไว้ล้างจานนั่นเอง มีฟองน้ำแล้วสิ่งที่สองที่ต้องมีคืออะไรคะ น้ำยาล้างจานนั่นเองนะคะ อันนี้ครูเอาขวด เอ่อโลชั่นมาใส่นะคะ น้ำยาล้างจานนะคะ ต่อไปสามก็คืออะไรคะ จานชามของเรานั่นเองนะคะ จานชามที่เรากินแล้วแต่เรายังไม่ได้ล้างนั่นเองนะคะ โอเค สี่ก็คือน้ำนั่นเองนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการล้างกันเลยดีกว่าเนาะ อ่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้นะคะ Kru Noon ก็ทำกับข้าวนะคะ แล้วก็นี่อันนี้ อ่ะนะคะ สิ่งแรกคือฟองน้ำถูกต้องไหมคะ จากนั้นเราเอาฟองน้ำบีบใส่ น้ำยาล้างจานนี่นะคะ จากนั้นนะคะอ่ะเปิดน้ำค่ะ ขอน้ำหน่อย จากนั้นหยิบจานขึ้นมา เหตุผลที่ Kru Noon ใส่ถุงมือ Kru Noon มือลอกนะคะ เราก็ใช้ด้านสีเขียวเนี่ย ถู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 จานให้เอี่ยมนะคะ ออกแรงนิดหน่อยนะอ่าถูพอถูเสร็จแล้วพลิกอีกด้านหนึ่งค่ะ เพราะเราต้องถูทั้งสองด้านถูกต้องไหมคะอ่าพอถูแล้วปุ๊บอ่าเอี่ยมแล้วเอาวางไว้ก่อน จากนั้นช้อนส้อมล่ะ ช้อนส้อมทำไงอ้าวลูดๆเลยจ้า ลูดๆล้างตรงนี้แล้วอย่าลืมล้างตรงคันมันด้วยนะคะอ่าต่อไปช้อนจ้ะ เหมือนกันเลยอ่าถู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 อ่ารูดที่คันด้วยนะคะ จากนั้นอ่าครูมีตะหลิวด้วยวันนี้ครูผัดกับข้าวอ่าครูก็ล้างถูถูได้ยินไหม อ่าได้ยินเสียงขัดไหมคะ อ่าถูเหมือนกันหมดเลย อ่าถึงขั้นตอนของ กระทะ อ่าเราก็ล้างกระทะ เอาด้านสีเขียวเนี่ยค่ะขัดเข้าไป ขัดสิ่งเปื้อนๆของเราออกไปนะคะ ถูด้านหน้าก็ต้องถูด้านหลังด้วยนะคะอ่า จากนั้นพอเสร็จแล้วนะคะ เราหมดแล้วเราก็ทำความสะอาดเจ้าฟองน้ำก่อน ถ้าเราไม่ทำความสะอาดเจ้าฟองน้ำฟองน้ำของเราก็จะเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคหรือแบคทีเรียได้นะคะ เราก็ขยี้มันหน่อยให้ฟองมันออกให้หมดนะคะ อ่าพอฟองออกหมดแล้ว คราวนี้เราก็ตากไว้ทิ้งไว้ นะคะ แล้วก็ล้างเจ้าอุปกรณ์ที่เราทำกันเนี่ยให้มันสะอาดเอี่ยมนั่นเองนะคะ ล้างให้ฟองมันหมดเลย อ่า เราอย่างล้างจานเราก็จะใช้มือถูถูเช็คดูว่าเฮ้ยตรงนี้มันเอี่ยมหรือยัง อันนี้ยังเอี่ยมหรือยังนะคะ อ่า จากนั้นนะคะพอเราล้างจานล้างช้อนล้างส้อมจนเอี่ยมแล้วนะคะ มันยังมีน้ำอยู่ใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะเราก็ต้องเอาไปผึ่งนะคะ ในตู้กับข้าวนั่นเองนะคะ ไปดูกันทำงานเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาจานที่ได้มาคว่ำใส่ช่องของ เอ่อชั้นวางตู้กับข้าวนั่นเองอ่าแค่นี้เราก็เสร็จวิธีการล้างจานแล้วนะคะ ประโยชน์ของการล้างจานคืออะไรหนึ่งเลย ช่วยฝึกทักษะให้เราล้างจานเป็นนะคะสองเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองนั่นเองนะคะอ่าเราก็จะได้จานที่สะอาดสะอาดนะคะ อยู่ในตู้ของเราเรียบร้อยแล้ว เด็กๆนะคะ เด็กๆคนไหนนะคะ ดูวิธีการทำเสร็จแล้วนะคะ เออทำได้แล้วสามารถส่งคลิปมาอวด Kru Noon ได้นะคะ ศุกร์นี้นะคะครูเอามาให้แค่อย่างเดียวศุกร์หน้าเรามาดูกันค่ะว่าครูจะเอางานบ้านอะไรมาสอนสอนเด็กสอนเด็กๆนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย